สว่านแบตเตอรี่ในท้องตลาดนะครับมีตั้งแต่ตัวละ300 400นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นธรรมดาที่เขาชอบไปทำแผ่นพลาสติกตัวนูนมากีต้าหรือสติกเกอร์มากีต้ามาแปะขายกันนะครับผม ส่วนมอเตอร์ brushless ก็จะมีตั้งแต่ตัวละ600 700 800 900นะครับ กดแล้วก็เสียงฟิตฟิตแรงเหมือนกันหมดนะครับผมใช้งานได้นะครับถ้าไม่ได้อยากจะซื้อของแพงใช้งานทั่วไปได้นะครับ แต่มองข้ามกลับกันถ้าคุณจะมองหาของดีๆในการลงทุนซื้อตัวเดียวจบได้เครื่องแรงๆเราขอแนะนำเป็นของ STR นะครับผม รุ่นใหม่นะครับพัฒนามาแรงกว่าเดิมนะครับงานประกอบดีเช่นเคยเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับแรงบิด 60 นิวตันเมตรนะครับผมในการใช้งานคลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างยาวนะครับอยากให้คุณดูให้จบนะครับผมเราจะทดสอบกันหนักๆกับแรงบิดตัวนี้เลยนะครับ หลายยี่ห้ออาจจะเป็น 80 100 120 นะครับตรงนี้มันมั่วได้หมดอยู่ที่สติกเกอร์นะครับจะทำเท่าไหร่ขิงกันก็ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญต้องดูการเจาะแรงบิดในการใช้งานนะครับว่าดีจริงไหม กลับมาดูที่ตัวสว่านอีกทีนะครับก็จะเป็นรุ่น 3 ระบบนะครับผมยิงสกรูเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้นะครับรอบเร็วรอบช้าหมุนซ้ายหมุนขวามีไฟส่องสว่างได้หมดนะครับ อุปกรณ์ในชุดก็จะมีแท่นชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ 21 โวลต์แถมให้2ก้อน แบตของเราจะเป็นตัวคุณภาพเลยนะครับคุณจะได้10ก้อนเต็ม คุณจะไม่ได้เจออย่างนี้แน่นอนนะครับข้างล่างกวง5ของแถมข้างบนในชุดก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับดอกสว่านมีให้ชุดหนึ่งอยู่ในถุงนี้นะฮะ แป้นแปรงนะครับเอาไปขัดไม้ก็ได้หรือขัดสีรถก็ได้นะครับผม ส่วนราคาสินค้าอยู่ที่ 1,490 บาทส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมสมเหตุสมผลกับคุณภาพนะครับราคานี้ และสามารถเปิดเช็คดูสินค้าได้นะครับว่าตรงปกไหมก่อนชำระเงินถ้าไม่ตรงปกไม่ต้องชำระเงินไม่ต้องรับของนะครับ ส่วนตัวสินค้าตัวเครื่องมีรับประกันให้ถึง1ปีนะครับดูแลกันยาวๆเลยระหว่างพี่ใช้งานไปเนี่ยเจอปัญหาอะไรเรา service ให้ฟรีหมดนะครับคุ้มค่าแก่การลงทุนนะครับตัวนี้ถ้าหาตัวดีๆใช้งานทีเดียวแล้วจบไปเลย เดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานหนักๆนะครับทดสอบแรงบิดของตัวนี้กันครับมาต่อกับการเจาะไม้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ดอกเบอร์20ความยาวของดอกอยู่ที่45เซนนะครับใช้ดอกยาวเพื่อฉุดกำลังเครื่องนะครับว่าเขาไหวไหมเจาะกับไม้ท่อนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราพลิกให้ดูก่อนว่าไม่มีการลักไก่แอบเจาะรูด้านหลังนะครับ มันจะมีรูนึงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะรูใหม่ตรงนี้ สว่านแบตดีนะครับต้องวัดกันที่แรงบิดของตัวเครื่อง ทดสอบเจาะปูนนะครับแบบเต็มประสิทธิภาพเลยเจาะกับดอกยาวนะครับเจาะกับเสารั้วโครงสร้างคสลเป็นปูนแข็ง ข้างหลังเราให้ดูนะครับไม่มีการลักไก่แอบเจาะรูนะครับผม สว่านแบตตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางตรงเลยครับ เดี๋ยวมาลองเจาะกันแบบโหดๆเลยครับ สุดยอดเลยนะครับสว่านแบต STR ตัวนี้ระบบกระแทกของเขาทำมาดีมากเลยครับ